จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ นี่จ้า ไข่เจียวชะอม วันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำไข่เจียวชะอมค่ะ เจียวยังไงให้หอมกลิ่นชะอมนะคะ วัตถุดิบที่ต้องใช้ค่ะยอดชะอมค่ะ ล้างทำความสะอาดผ่านน้ำนะคะ พักสะเด็ดน้ำค่ะ การจะเด็ดเอาแต่ยอดยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ ปกติอะถ้าในทุกวันนี้ก็คือถ้าเด็ดเป็นยอดยอดอ่อนๆเนี้ยก็ตีไข่ใส่แล้วก็ไปเจียวได้เลย ไม่ค่ะ การจะไม่ทำแบบนั้น ถ้าเราอยากจะให้ได้รสสัมผัสเข้าถึงกลิ่นชะอมนะ เพิ่มกลิ่นชะอมนะคะ ค่ะ มาค่ะ การจะมาแบ่งปันกันค่ะ ค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่ค่ะ วันนี้การใช้ไข่ไก่ประมาณเบอร์สี่ค่ะ ลูกน้อยๆหน่อย ห้าลูกค่ะ เอาค่ะ เตรียมไว้ค่ะ วิธีการเพิ่มกลิ่นชะอมนะคะ รับรองค่ะ เจียวออกมาแล้วคือได้กลิ่นชะอมแบบสะใจเลยค่ะ การก็จะเอาชะอมมาค่ะ ยอดชะอมที่การเด็ดเอาแต่อ่อนๆแล้วอะค่ะ นี่เอามาเรียงแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วการก็จะมาทำการหั่นฝอยค่ะ ใช้วิธีการหั่นฝอยนะคะ เนี่ยค่ะ บอกเลยค่ะ วิธีนี้จะทำให้เราได้กลิ่นชะอม กินแบบว่าเข้าถึงชะอมแบบของแท้เลยนะ นี่การบอกเลยค่ะ ตั้งแต่เล็กมานะ การนะไม่เคยกินไข่เจียวชะอมแบบอ่าเป็นยอดๆเลยอะ่ะ เนี่ยพ่อการจะทำให้กินแบบนี้ตลอด นี่พ่อการเขาจะเอาไปหั่นเขาจะอมหั่นฝอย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 เลยนะ แบบเนี้ยนั่นแน่ว่าทำไมกลิ่นชะอมมันถึงออกเยอะเนี่ยค่ะ นี่เป็นการเพิ่มกลิ่นนะ <laughs> เราก็เตรียมอ่างมาเนาะ ใส่ลงไปเนี่ยค่ะอือหือแค่หั่นแค่นี้เองเนี่ยยังไม่ทันได้เจียวเลยแบบกลิ่นแบบรุ่มมากเลยอะค่ะ นี่นะคะ การก็หั่นชะอมนะคะ ฝอยๆแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการตีไข่ใส่ลงไปค่ะ ไข่ต้องมั่นใจนะว่าไข่สดแล้วก็ไข่ไม่เสียนะคะ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ง่ายๆค่ะแป๊บเดียวเองเนาะ กลิ่นชะอมดีมากเลยอะ ไข่อยู่ประมาณเบอร์สามเบอร์สี่นะคะ ตีค่ะ ตีไข่ทำเนี่ยค่ะ เหมือนไข่เจียวเนาะ ตีเห็นไหมดูน่ากินเลยอะ เดี๋ยวการจะเพิ่มความหอมด้วย น้ำปลาค่ะ นิดหน่อยนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เราจะไปทำการเจียวกันค่ะ นี่ค่ะ การจะใช้หม้อเจียวนะคะ การจะใช้หม้อใบน้อยของการเนี่ยค่ะ ดูนะคะ ผ่านศึกสงครามมาเยอะนับไม่ถ้วนแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ แล้วก็จะเจียวแบบนี้นะ หลายๆคนมองว่าน้ำมันจะเยอะ อ่า จะอมน้ำมันไหม ถ้ารู้วิธีการเจียวค่ะ เขาจะไม่อมน้ำมันเลย ใส่น้ำมันลงไป การจะให้จำนะคะ ตอนน้ำมันที่การใส่ลงไปทีแรก นี่การยังไม่ได้ติดแก๊สนะคะ การจะให้ดูปริมาณน้ำมันนะคะ ที่การใส่ลงไปค่ะ น้ำมันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเจียวเสร็จกันค่ะ ว่าน้ำมันนะคะจะเหลืออยู่ประมาณไหนนะคะ ค่ะ ติดแก๊สค่ะ น้ำมันร้อนนะ ไม่ต้องถึงกับร้อนจัดอะค่ะ ให้แค่น้ำมันร้อนนะ การจะเบาไฟลงค่ะ เหลือไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเลยนะคะ การจะใส่ทีเดียวหมดเลยนะ การจะต้องการความฟูกรอบค่ะ ค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่ เอาใส่ลงไปค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ อยากให้ไข่ฟูหนานะ แล้วก็ตรงกลางค่ะ สุกค่ะ คนค่ะ คนไข่เรื่อยๆนะคะ จนกว่าไข่จะเซ็ตตัวค่ะ ไฟกลางนะคะ การจะใช้ไฟระดับนี้ คนจนแบบว่า ให้รู้สึกว่าไข่เซ็ตตัวนะ เนี่ยค่ะ วิธีการทำแบบนี้ไข่จะฟูหนาแล้วก็สุกถึงตรงกลางค่ะ ค่ะ ไข่เริ่มเซ็ตตัวนะคะ เราก็จะมาทำการจัดทรงไข่กันค่ะ ใช้ตะหลิวตะล่อมตะล่อมนะคะ แล้วก็คอยแง้มๆดูนะคะ อ่า อาศัยกลิ่นด้วยค่ะ แล้วก็คอยแง้มๆดูว่าด้านข้างเริ่มเหลืองแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวจะมาทำการกลับด้านกันค่ะ นะ การทำเมนูแบบนี้การนะลุ้นลุ้นตลอด <laughs> กลัวไหม <laughs> ชอบไหม มันต้องคอยกะจังหวะให้ถูกนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อืม คอยแง้ม เอาค่ะ จัดทรงนะคะ ค่ะ รอสักแป๊บหนึ่ง อ้าว สีเริ่มมาแล้วนะคะ คอยตะแคงหม้อแบบนี้ดูก็ได้ค่ะ นี่ขยับดูแบบนี้ กลิ่นหอมมาก หอมชะอมแบบว่าหอมหอมอ่ะ เห็นไหม สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือตอนแรกอ่ะ ที่เขายังไม่สุกอ่ะ มันจะมีน้ำใสๆอยู่ตรงกลางใช่ไหม แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วเห็นปะ ไข่เริ่มสุกเริ่มได้ที่แล้วนะ ระวังนะ มันจะไหม้ตรงกลางอ่ะ แก๊สของการดูดิมันเป็นหัวแบบเนี้ย เออ มันจะแรงอยู่ตรงกลาง ตรงกลางไหม้ก่อนทุกที เอามาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการกลับค่ะ นี่แหละ มันจะยากตอนนี้แหละ นี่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 ได้แล้วได้แล้ว นี่มันต้องมีฟองเกิดขึ้นนะ เพราะว่าชะอมอ่ะ มันมีน้ำ กลิ่นหอมฉุยดีแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวการจะเอาตัก ไข่ขึ้นนะ นี่ค่ะ ไข่ของการ สุกได้ที่แล้วนะ ทั้งสองด้านเหลืองสวยแล้วค่ะ การก็จะตักไข่ขึ้นนะคะ เอาค่ะ นี่นะคะ การเอาไข่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมโอ้โห ชะอมเขียวแทรกหมดเลยนะคะ นี่จะได้ไข่หนาๆแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะได้ไข่เจียวชะอมนะคะ แบบว่าได้เข้าถึงกลิ่นชะอมแบบแท้ๆเลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะได้แบบความฟูความกรอบความหนานะคะ ตามใจต้องการเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะ น้ำมันค่ะ เห็นไหมใครจำน้ำมันตอนแรกตอนที่การใส่ไปได้ น้ำมันประมาณนี้นะคะแทบจะไม่พร่องเลยนะ พร่องไปนิดเดียวจริงๆเลยค่ะ นี่เลย การไม่ได้โม้เลยนะ นี่ เห็นไหม ถ้าเกิดเราเจียวแบบปกติเราไม่รู้วิธีอ่ะ หมดเลยน้ำมันอ่ะ ไปอยู่ในไข่หมดเลยค่ะ นี่เลยบอกเลยนะคะ ถึงจะใส่น้ำมันเยอะแต่ว่าน้ำมันก็เหลือเยอะนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ไข่เจียวชะอมแบบเข้าถึงชะอมโดยแท้เลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ชะอมสามารถแทรกซึมเข้าไปในเนื้อไข่หมดเลยนะคะ แล้วก็มีความหนา มีความกรอบนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สุกถึงเนื้อในแน่นอนค่ะ ใครจะเอาไปทำเป็นแกงส้มชะอมนะ นี่เลยค่ะ เจียวแบบหนาๆแบบนี้ได้เลยนะคะ หนาๆกันไปเลยค่ะ แวะมาบอกเพียงเท่านี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวการจะมีอะไรง่ายๆแบบนี้นะคะ แวะมาบอกอีกค่ะ รอติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวการจะให้ดูนะคะ ความหนาของชิ้นนะคะ แล้วก็ความสุกของไข่นะ ที่การบอกอะค่ะ วิธีที่การทำนะ จะกวนกวนกวนตอนแรกอะเนี่ยค่ะ จะได้แบบเนี้ย นี่ชิ้นหนาๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม เราก็จะสุกหมดเลยนะคะอ๋อความเขียวของชะอมแบบว่าแทรกซึมไข่ทุกพื้นที่เลยนะ ทุกอนูเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ค่ะ จะได้รสสัมผัสแบบชะอมแบบเต็มๆเลยค่ะ นี่ ลองนะ ใครเคยทอดแบบวิธีเดิมๆค่ะ ลองค่ะ ลองหั่นชะอมดูนะคะ นี่ค่ะ เข้าถึงแบบชะอมแบบว่า สะใจอะค่ะ นี่เลย แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยที่ข้อดีของการเจียวหม้อเอาหม้อมาเจียวอะเนี่ยค่ะ มันยิ่งหม้อเล็กยิ่งหนา อ่า ประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของน้ำมันนะ ใช้เทคนิควิธีแบบที่การบอกอะค่ะ รับรองค่ะ ไม่อมน้ำมันด้วย นี่ค่ะ โอ้โห น้ำพริกกะปินะราดข้างบนนะ ตักเข้าปาก โอ้โห อร่อยเด็ดค่ะ เอาไปแกงส้มก็อร่อยนะ เนี่ยค่ะ ลองค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ นี่ดูระดับความหนาซะก่อน